สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว แบบการเดินเล่นแถวบ้านนะดีดูหน้าไอ้รูน <laughs> ล้มล้มล้ม
พอเหยสัตว์กูหนักแล้ว
<laughs> โอ้ย จุ๊บปุ๊บ
นั่นคือจักรยานผมนะครับคันใหญ่ของพ่อผมไป
ใช่ใช่ใช่ ไป
ทางไหนดีครับ
ปั่นเลยทางเนี้ยแหละ เอ้ยไปทางนู้นดีกว่า
ไปจักรยานละ
<laughs> จะได้วนฮอนด้าไม่ได้วนดีกว่านั่นมันย้อนสอน
เราก็ไปทางนู้นก็วนไปเลยฮอนด้าเนี่ย คนเนี้ยฮะ
ไปสุดซอยเลยนะ การปั่นนี่มันช่างยากยิ่งนักโอ้โหกิ่งไม้โอ้โห ปั่นมือเดียวเลยนะเนี่ย ไม่รู้จะถ่ายมือตัวเองทำไมวะ น่ารู้เนาะ เลยหลุดเขาก็จะถ่ายเหมือนกัน
ไม่การในสายแย่แล้วคือตกใจ
<laughs> รุนเขาก็มีช่องนะครับช่องชื่อว่าอะไร
รุนไงจะ
รุนไงจะใครล่ะนะครับ ฝากติดตามเขาด้วย ผมยังไม่ได้ติดตามเขาเลยเขาบอกให้ผมไม่ติดตาม
2 วันที่แล้ว ผมตัดคลิปไปตั้งแต่6
<laughs>
วันที่แล้วไม่ลงอะไรเลย
คลิปอะไรมั่งอะ
อ๋อมีแค่ไลน์เจออันเดียว
โอเคไลน์เรนเจอร์แค่ไลน์เรนเจอร์
เรื่องของกู
แค่ไลน์เรนเจอร์ เดี๋ยวผ่านทางนี้จะมีหมาไว้ก็รู้
เออกูก็รู้ว่ามันจะมีหมาไอ้สัส
ผมนี่ย้อนกลับไป
กูรู้มันจะมีหมาเว้ย น่ากลัว
จะไปไหน นั่นนายจะไปไหนน่ะไปด้วยเออ ถ่ายได้แต่ด้านข้างว่ะ
อ่าฮะ
ลืมเอาไม้เซลฟี่มา รุ่นถือกล้องดิ
กล้องเหี้ยโทรศัพท์กูตก
<laughs>
หาย
มาสุดได้แค่นี้แหละค่อยๆขึ้น รุ่น <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ได้
ทำไมวันนี้มันเหนื่อยจัง โอ้โห
กว่ากูจะมาได้
ไหน
ข้ามฝั่งเปล่า
ฝั่งพ่อไอ้เหี้ย
ไปซื้อบัตรทูกัน ไปซื้อบัตรทูสัก480ใบ
ผ่านพ่อมึงเลยพี่ ไอ้เหี้ยตก เร็วดิ
โดนกล้องปะวะ ไปฮอนด้านะเว้ย
พ่อหน้าพ่อเถอะ
ทำไมอ่ะ
หายพ่อกูแม่ มาตรงนี้แก
<laughs> เอ้ย ลืม <laughs> อย่างนี้มันไม่สะดวก รอดแล้ว เรารอดแล้วโอ้ย ไอ้ หาม
โจโจ โอ้ย เล่นอะไรไม่รู้เรื่องโอ้ยอืดเลย อ่ะเปลี่ยนรถซะ
โอเค
หอบมาพอดี
น่าดีแล้วแหละ
โอ้ โหเร็ว ปวดตูดอ่ะ
เอาไป ชุบ
เออ
เราจะทำการแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะ
สินค้าผมดีสุด คันละ3ของคุณซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
คันแดงของคุณนะครับ
ไม่รู้
ของผมนี่ซื้อมา3,000
ที่จริงอยากเดินนะ
เหนื่อยแฉะ
มันเป็นไรวะเนี่ย
ตูดฝืด หายพ่อ
พูดอะไรหน่อยดิ ไป ขี่คันนี้นี่สะดวกกว่าเยอะเลย ลุงเขาได้โชว์ไปแล้ว โอ้ย โอ้ย มันแค่ล้มมันแค่ล้ม ก็มันไม่ถนัดอะ งั้นเลยเนี่ย หน้าแตกเลยไอ้
ควายงาน
ลบคลิปนี้ดีไหม
แล้วแต่มึงไง
โอ้ยขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหว
ไม่ต้องลบหรอก ให้เป็นความอับอายของมึง ไปอ่ะ
จุก
แกนี่ก็ปัดไม่ได้